สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เรยังอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะจะพามาตามหาผลไม้กลับชาติ อย่างที่เขาบอกว่าบอระเพ็ดขมๆแบบนี้นะคะ จะสามารถเอาไปทำเป็นของหวานได้ด้วย แต่เอ๊ะจะเอาไปกลับชาติให้มันเป็นของหวานได้ยังไงเนี่ยยังสงสัยค่ะเนี่ยต้องพาไปดูด้านในค่ะ ถ้าใครไม่ชอบกินผลไม้ขมหรือเปรี้ยว วิสาหกิจชุมชนผลไม้แช่อิ่มกลับชาติบ้านบางพลับจังหวัดสมุทรสงครามช่วยได้ค่ะ เพราะที่นี่มีภูมิปัญญาชาวบ้านที่สามารถเนรมิตให้ทุกอย่างกลายเป็นของหวานได้
เป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมที่บรรพบุรุษทำบอระเพ็ดนะคะ
อืม
และตอนนั้นป้าก็ยังเด็กอยู่ ป้าก็ไม่ได้สนใจอะไร
ค่ะ
ป้าเห็นเขาทำป้ามาได้รับการถ่ายทอดมาตอนป้าอายุ24
แล้วอย่างผลเพชรเองนี่ก็คือปลูกไว้ที่สวนเองหมดเลย
ใช่ค่ะ
โหปลูกไว้เยอะไหมคะเนี่ย
เราเห็นต้นอะไรที่เราไม่ใช้อ่ะ เราก็จะเอาบอระเพ็ดเข้าไปแฝนมันก็จะแตกแล้วก็เลื้อยเรื่อยไป
อ๋อก็คือมันก็ปลูกง่ายใช่ไหมคะบอระเพ็ด
ปลูกง่ายมันเป็นไม้เลื้อยค่ะ
อ๋อพัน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 ให้พันขึ้นไปแล้วก็ตัดเก็บมาทำได้เลย
ใช่ค่ะ เนี่ยผิวนอกของเขาเราต้องลอกออก
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
เออมันหุ้มเหมือนบางๆเอาไว้
ใช่หุ้มบางไว้
เอาปลายมีดสะกิดนิดนึงก็ออก อย่างนี้คือกินได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เป็นยา
<laughs> หวานเป็นลมขมเป็นยา
ใช่ค่ะ
ขอลองแตะแตะนิดนึงอ่าอันนี้คือบอระเพ็ดสดๆเลย อ๋อย <laughs> ขมมากค่ะ
ใช่ พอเราทำแช่อิ่ม
โอ้ยขมกว่าฟ้าทะลายโจรอีก อ๋อจะอ้าปากค้างไว้ <laughs> กลืนน้ำลายไม่ได้ โอ้ยมันขมจริงๆอ่ะ
<laughs> ขม
ก็คือจะเอาบอระเพ็ดขมๆอย่างเงี้ยไปทำให้มันหวาน
ใช่ ใช่ค่ะ
โหทำยังไงอ่ะ พอบอระเพ็ดได้มาแล้วเนี่ยค่ะพอลอกเปลือกแล้วเนี่ยเราต้องเอาไปทำอะไรต่อ
เราก็ไปแช่เกลือ
บอระเพ็ดนี่คือเราไปแช่เกลือ
แช่เกลือเพื่อว่าจะให้มันนิ่ม นิ่มแล้วเราจะได้ลอกไส้
อืม ลอกไส้ด้วย
ใช่ค่ะ
คือไส้ข้างในเราก็ไม่เอา
ไส้มันจะแข็งมาก
อืม
นี่เราแช่มา2 วันแล้วค่ะ
2 วันแล้วมันยังขมอยู่ไหมคะ
ความขมยังอยู่
<laughs> ยังอยู่ไม่กล้าชิมแล้วอ่ะ <laughs> มันต้องขมแน่ๆอ่ะ
ใช่ ถ้าเราแช่เกลือ15 วันเนี่ยความขมเขาจะไปเลย
อ๋อก็คือแช่ทิ้งไว้15 วัน
ไม่แช่ทิ้งนะคะ เราต้องเปลี่ยนน้ำเกลือด้วย
อ๋อต้องเปลี่ยนน้ำเกลือด้วยทุกวันไหมคะ
ก็เรามีเวลาเราก็ต้องเปลี่ยนทุกวันนะ
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างมะละกอที่เอามาใช้ได้เนี่ยต้องขนาด ความสุกประมาณไหน
อย่าให้สุกเกินไปเรามองผิวนอกว่ามีแต้มสักสองแต้ม
มีแต้มสักสองแต้ม
แต้มสุกสีเหลืองๆอ่ะ
อ่า <laughs> ต้องมองแต้มมะละกอด้วยนะถ้าจะคัดเอามาทำเนี่ย
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ <laughs> โอ้โหเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านจริงที่เขาต้องสังเกตผักผลไม้แบบนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็หั่นไปก่อน
หั่น พับด้านนี้ลงไป ด้านนี้หมดพับด้านนี้เข้าหาเหมือนสองข้างชนกัน
อ๋อก็คือสองด้านค่อยๆพับไปนี่
สองด้านชนกัน
ทีละกลีบใช่ไหมคะ
ค่ะทีละกีบ
อ๋อแบบนี้ก็คือได้แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องเอาไปแช่น้ำ
แช่น้ำปูนไว้ถ้าเราทำแช่อิ่มเราแช่น้ำปูนไว้1 คืน
หนึ่งคืนเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้คือน้ำปูนใสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า เพื่อที่จะให้มัน
กรอบ
กรอบ
แต่มีมะกอตัวเดียวที่ว่าเร็วสุด 5-7 วันแต่ของอื่นต้องเป็นเดือนไปจะ
ฮะ
ของอื่นนี่เป็นเดือนอย่างบอระเพ็ดพริกมะนาวอะไรเนี่ยเป็นเดือนไปจะออกมาได้
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมภูมิปัญญาชาวบ้านที่นำผลไม้ทุกชนิดแปรรูปมาเป็นขนมหวานทานเล่นได้แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะคะอาทิตย์หน้าเรจะพาไปดูการแปรรูปผลไม้อีกรูปแบบหนึ่งแต่คราวหน้านั้นกินไม่ได้แล้วนะคะจะเอาไปทำอะไรต้องติดตามกันค่ะ